43ท่านผู้ชม
โอ้43เลขอย่างงามเลยพี่น้องเนี่ย
รูปเที่ยวเดียวอันนี้คือรูปเที่ยวเดียวได้เลย
น้องอาร์มอันนี้ก็เป็นเลขนี่
ไป
นี่เด้ สวัสดีครับผม เมื่อนี้ ผมอยู่ ศาลท้าวคันธนามครับพี่น้องเพราะว่า มันเป็นทางผ่านพอดีจากที่ผมเดินทางไปกับหนุ่มอามกับพ่อต้องรอไปศาลเจ้าพ่อดงผู้ดินเนาะ เดี๋ยวมาตามเลขกันต่อเลยอยู่ศาลท้าวคันธนาม เพราะว่าก็ถือว่าศาลเพิ่นมีความศักดิ์สิทธิ์อีกสถานที่หนึ่งครับที่บ่ควรพลาดเลยเป็นจังไดเดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันนะครับผม พี่น้องตอนนี้ ผมอยู่หน้าศาลท้าวคันธนามครับพี่น้อง เพราะว่า ศาล ท้าวคันธนามเพิ่นจะอยู่ติดถนนนะครับพี่น้อง
ก็เนี่ยจุดธูปสักการะบูชาในการไหว้ของพรขอจบไปเนาะ ครับเดี๋ยวจะพายางไปด้านหลังครับท่านผู้ชม
อันตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆศาลนะครับพี่น้อง
ว่าไม่ได้มานานแล้ว เมื่อนั้นนะกวน
ก็ถือว่าศาลเพิ่นใหญ่เนาะ
แมนเมื่อนั้นมาขอโชว์มันนะกวนเห็นปะ คือมองหันนี่คล้ายๆอยู่มองแปรสารเป็นไหม ตะกี้เห็นเป็นหนาคนเด้
โอ
มาไทยเนี่ยมันขึ้นนะ
้
มองอยู่ที่นี่บางท่านผู้ชมว่าผมอ้ามเหมือนมีอะไรรูปปั้นหรือเปล่าประเด็นเพราะบ่เบิ้งอีหลีบ่มีนะกวน แสดงว่าหนาคนอีหลีชน มาเบิ้งกัน
แม่นครับพี่น้องนี่เพราะว่าศาลเพิ่นก็ รู้สึกว่า
นี่ชื่อดังเพียงๆมันนี่เลยนะกวนจำได้เลย นี่เลข22
22กับ88ข้างล่างนี่ อีหลีตัวน้องอามเนี่ย
เห็นปะ ไปเบิ่งกันนะ
นี่พี่น้องเลขนี่22กับ88นี่ โอ้พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผม นี่แหละครับพี่น้อง
เดี๋ยวเขาก็ผู้ชม ไปผ่านไปผ่านมา
นี่ก็สิเป็นบริเวณรอบๆศาลนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำพ่อเบิ่ง
เราก็ แมน ไปเรื่องมองนี้กันว่าจะเป็นจังไหนครับ เอาว่า เดี๋ยวเซียมซีบ้างนะ ไปเดี๋ยวเซียมซีดูกัน คุณพ่อทองแหล่ได้จุดเลขทูปนะครับผม เดี๋ยวเซียมซีบ้างนะ เดี๋ยวให้คุณพ่อทองแหล่ครับผมเดี๋ยวเซียมซีบ้างนะ เออ สองไม้แล้วคุณวัน
ออกมาแล้วครับพี่น้อง
สองไม้ไปว่าอีกไม้หนึ่ง
โอ้โหออกสองใหม่เลยพี่น้องเนี่ย
เอ้า มันก็ตรงกับเลขถูกบังหันได้ที่ไปไทยบังหัน
โอ้
57กับ48
เลขทูปหน้าศาลคันธนามพี่น้องเนี่ย
57กับ48
ให้ แต่ว่าขอเพิ่นบอกว่า ในฐานะบ่ได้มาโดนจัดให้เลย
บ่ได้มาโดนเนาะ
แม่นครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องเลย เลขเสื่อมซี่ศาลเฒ่าคันธนามเด้อพี่น้องเนี่ย
โอเคครับผมท่านผู้ชมไปเดี๋ยวไปรูปแปลงกันครับ
เดี๋ยวลองดูแปลงมึงไปพอไป นี่นะครับผม
เดี๋ยวจะเข้าดูใกล้
เลขครับพี่น้องเนี่ย
ใครเห็นเหมือนผม26ไหม นี่ครับท่านผู้ชม2เป็นคนมั้ง26ท่านผู้ชมเอ้ยขนลุกเวลาข่อยเห็นแบบนี้เนี่ยข่อยขนลุกจนข่อยหัวตั้งหมด26นะกวนชัดบ่นะกวน
26
ชัดบ่ชัดบ่
โอ้แม่นอีหลีพี่น้องเนี่ย
26 เลยบ่ 26บ่ท่านผู้ชมนี่26เห็นไหม นะควร26อีนะควร
เลขขึ้นต้น
ต้นหยังวะนี่
นี้อย่างไรน้องอัน
บ่ฮู้แล้ว
อยู่หน้าศาลเฒ่าคันธนามพี่น้องเนี่ย
26 26ท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ
โอ้
เห็นไหม26อ๋อ26เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ4เบิ่งอีกไหมอีกนึง26 26ไป โอเค
โอเค ครับเดี๋ยวเราไปลูบแป้ง อยู่ต้นไม้หลังศาลครับ เอ๊ะต้นนี้หยังพอนี่เพิ่นเอิ้นเนี่ย
อันนี้ต้นตะบก
อ๋อ ครับเดี๋ยวน้องอามจะพามาลูบแป้งกันนะครับพี่น้องเด้อ
นะ
ขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทางเลย
โอ้ย เปล่าเบิ่งเด้อเพราะว่ายังดีหมดมันหลาย นะครับ หาเด้อที่นี่
เดี๋ยวลูบแป้งเบิ่งไปนำกันครับ
วันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภของงวดวันที่2 พฤษภาคมนี้เด้อ ให้ดูว่าเป็นแนวทางนะครับผมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ ถือรูปเด้อ นั่น43นักวัน แป๊บนึงเด้อท่านผู้ชมเด้อ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว
เป็น43 45ก็ได้น้องอามอ่ะแม่น
นี่ 43 ท่านผู้ชมเอ้ย
เห็นชัดๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่
43ชัดๆเลยแบบที่นี่เห็นบ่เห็นบ่นักวัน
นี่นี่นี่
เห็นบ่เห็นบ่เอาเบิ้งเอาเบิ้งเอาแบบที่นี่ แม่นบ่แม่นบ่
แม่นครับแม่น
เออแม่นบ่
นี่ครับพี่น้องเนี่ย
แต่ว่า ในมือไม่มีเลขนะครับผมในมือผมมี
43กับ 45ครับนี่
ปานออกเลย แม่นบ่นักวัน
45กับ43ครับพี่น้องเนี่ย ชัดๆเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวเด้อ43นะกวน
แมน
ท่านผู้ชมเห็นตัวไหน เอาอีหลีเอาเบิ้งเอาเบิ้งเอา43นะควร มือข่อยอยู่ไหนมือข่อยมือข่อยมือข่อยอยู่ไหนอ่ะ นี่ 43
นี่พี่น้องเนี่ย
43นะควร
นี่
43แมน
43
43ครับ43ท่านผู้ชม
โอ้43เลขอย่างงามเลยพี่น้องเนี่ย
รูปเทียวเดียวอันนี้คือรูปเทียวเดียวได้เลย
น้องอาร์มันนี่ก็เป็นเลขนี่
ไป
นี่เด้155เด้
เห็นปะ
แม่นบ่
บอกหูแล้ว
เต้เอาเบิ่งน้ำกัน
ไปคนเบิ่งเขา
แต่43นี่ชัดแห้งเนี่ย
43ชัดท่านผู้ชม นะครับเอาตามนั้นนะครับผมนะครับดูไว้เป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง
นี่ครับพี่น้องเนี่ย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่
43นักวันแมน
แม่นเบิ่งตามมือเลยครับ
ตามนั้นแหละครับผู้ชมเนาะ
43ครับโอเคนะครับเนาะ
ว่าคน แต่ละคนสีเห็นแต่ละคนสีมองกันไป
แม่น
พอแต่ละคนมันมองบ่คือกัน
เบิ่งน้ำกันไป
เดี๋ยวแต่เจ้าสีมองแบบไหน เจ้าก็มองแบบไหน